สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับจ่าอานะครับ ช่องนายแป้งหวาน channel นะครับ นี่ผมจะมากินจุ๊นะครับ กับแจ่วบีขมๆเลยครับ แจ่วบีขมๆ มีจุ๊เนื้อเสือ 30 กลีบนะครับ 30 กลีบพันตับ แล้วก็ไข่หลังนะครับ จักกิโลในครับ แล้วก็ผักก็มีผักแตง มีสะระแหน่ มีผักอีเลิศ ผักคุณเลิศนะครับ แล้วก็ต้นหอม ผักชีครับนิดนึง แล้วก็มีผักพริกหน่วยมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับ ช่องนายแป้งหวานสิเฮ็ดแนวกินแบบนี้มาสู่พี่น้องเบิ่งหลายๆนะครับ ก่อนอื่นครับ แจ่วบีก่อน ครับ ไปตลาดมื้อเช้าครับ ได้เนื้อสดๆมาครับ เอา 30 กลีบพันตับก่อน ครับ ตับเข้าไป พริกหน่วย ไป ไข่หลัง ไข่หลังนะครับ ครับ นี่ครับ เนื้อสดหวานนะครับ ต้องขอโทษขออภัย พี่น้องที่ว่า ผู้เพิ่นบ่กินดิบนำนะครับ มันก็ มักไผมักมันแหละเนาะ ของแนวนี้นะครับ เนื้อเสือนี่มันสิแบบ ยำง่ายนะครับ กรุบๆ ดี มันเป็นมัน มันนิ่มๆ นะครับ มันเป็นมันแข็ง ครับ ไข่หลังเนี่ยมันจะบ่หยาบนะครับ นิ่ม ยำมานะครับ แจ่วบีเนี่ยครับ เฮ็ดเองนะครับ ไปหาซื้อมื้อเช้า หาซื้อเพี้ย บ่มีขายนะครับ เบิดเลย มีแต่บี ก็เลยได้แต่บีมา ใส่หลายโพด ขมคัก แจ่วบีผมขมคัก จะคำก่อนครับ 30 กลีบพันตับ อันนี้แซ่บเนาะ กรุบๆ ตับก็หวานหวาน ตับหวานจริงครับ สำหรับใครที่ไม่กินดิบนะครับ ก็ต้องขออภัยกัน ครับ ผมก็ไม่ได้กินประจำนะครับ นานกินที เดี๋ยว <coughs> เคี้ยวลิ้นเองช่วยฮะ จบเลย บ้าจริง ตอนนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงครับ ก็กินเป็นมื้อเที่ยงเลยแล้วกัน แต่น่าจะกินไม่หมดแล้วครับ อิ่ม ข้าวเหนียวสองปั้นก็อิ่มแล้ว กินจุ คือว่า ผม เป็นคนอีสานแต่ว่า ผมก็บ่ค่อยได้กินของแนวนี้ เพราะว่า คิดอยากเพราะว่าไปเบิ่งช่องของ บ่าวเฒ่า เบิ่งช่อง พี่จ้า แล้วก็ เนี่ยนะ กินกับกี้เนี่ย เฮ้ยคิดอยาก บ่าวเพชรคอสะพาน เห็นเรากินไข่หลัง มันจะแซ่บขนาด <coughs> ก็เลย ซื้อมากิน ลองเบิ่ง คราวนี้ ผมอยู่ ปัตตานี พวก เพียมันก็บ่มี มีแต่ดี มันคืออยู่บ้านเฮาเนาะ มีเบิดซุอย่าง ไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ มาเบิ่งว่า เมนูถัดไปเฮ็ดหยังกิน ผมก็กินยากอยู่ แต่ว่า ยำบ่ค่อยออก แข้วก็บ่ค่อยดีแล้ว <laughs> ต้องเอาไปต้มให้มันเปื่อยก่อนถึงจะมากินได้ เคี้ยวไม่ออก ครับ ฟันก็ไม่ค่อยดีแล้วแก่แล้ว แล้วก็ เฒ่าแล้วเนาะ <coughs> ยำไม่ค่อยออกอะ ของเหนียวๆ บ่คือ เด็กน้อยผู้เพิ่นแข้วดีๆเนาะ ถ้าเป็นเนื้อสันเนาะ เนื้อ หยับง่าย เรามันก็แก่แล้ว ฟันก็ไม่ค่อยดีแล้ว สำหรับ เว้าทั้งอีสานทั้งใต้เนาะ ว่ามาอยู่ทางใต้โดนก็เลยเว้าใต้ได้ สำหรับคนที่เข้ามาชม ถ้าเป็น คนใต้นะครับ คือคนภาคใต้เขาจะไม่กินของแบบนี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นลาบเป็นก้อยเขากินอยู่ ทำไมผมเด็กๆ อะ ผมย้ายมาอยู่ภาคใต้ตั้งแต่เด็กๆ นะ มันก็ คือกินลาบกินก้อยนะ คนใต้เขาจะ ไม่ห้ามกินเลยนะครับ เขาจะรังเกียจ เพราะว่า กินเข้าไปปือของดิบๆ นี่นะ <coughs> เลยเชื่อไหมว่า พอหลังจากว่า ได้เปิดโลกทัศน์แล้วนะ อื้อหือ พี่น้องเอ้ย ตามงานบวชงานอะไรไปเนี่ย งานแต่งนะครับ ถ้าทำก้อยขึ้นมานะ เม็ดก็เพื่อน เชื่อไหม เขาตักไปแกล้มลามมัด กินแกงว่า เอาไงว่ากินแกงว่า คนอีสานล่ะ คือแบบว่า คนทำก็ทำ พอตั้งปุ๊บก็ปรึบ ตั้งปุ๊บก็ปรึบ มัด แต่ถ้าเขาทำเองเขาว่า ไม่หรอย คือต้องให้ต้นตำรับ คนอีสานทำถึงจะหรอย เขาว่า สำหรับมื้อนี้ก็คงจะ กินบ่เบิดหรอกครับพี่น้อง เพราะว่า ผมลองกินมาแล้วมัน ผมยำบ่ออก แข้วบ่ค่อยดี เดี๋ยวมื้อหลังค่อยเฮ็ดแนวกินแนวอื่นกิน เอามา สู่พี่สู่น้องเบิ่งนะครับ ก็เป็นแนวกินบ้านๆ เฮานี่แหละ ที่ว่า ผมสิเฮ็ดมากินนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับที่ว่าเข้ามารับชมนะครับ ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ว่า จะลงคลิป แนว แนวอยู่แนวกินนั่นนี่แหละครับ มา ให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ ครับ มื้อนี้ก็ สวัสดีครับ